พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าฮักแพงกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไหม อย่าสิเพแตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับนำเสนอสวิตชิ่งตัวใหม่ของทางค่ายผมเองนะครับ G-Tech Power นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสวิตชิ่ง 6000 PFC นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ เพิ่งออกจากเตาสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อได้เปรียบมันคืออะไรนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากไฟเข้าก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ ไฟเข้าก็จะมีฟิว AC input นะครับ ฟิว AC input นะครับ แล้วก็ผ่าน line filter เข้ามานะครับ แล้วก็จะมี NTC มี soft start นะครับ ผ่านไดโอดมานะครับ แล้วก็มีเฟส มี switching ชุดไฟสูงก็จะมี C ไฟสูง 4 ตัวนะครับ C ไฟสูง 4 ตัว แล้วก็มีชุดกำเนิดความถี่จะเป็น OSC นะครับ แล้วก็มีรีเลย์ของ ไว้สตาร์ทวงจรของ PFC นะครับ แล้วก็มีชุดไฟย่อยนะครับ ชุดไฟย่อย 12 โวลต์จะมี 3 ตัวนะครับ ชุดไฟย่อยจะเป็น 12 โวลต์นะครับ เป็น regulate นะครับ regulate คุมแรงดันไม่ให้เกิน 12 โวลต์นะครับ ไม่วูบวาบนะครับ แล้วก็มีแกนนะครับ แกนก็คือจะใช้เป็นแกน E55 นะครับ E55 เบิ้ล2แกนนะครับ แล้วก็มี C output C output จะมี 4 ตัวนะครับ แล้วก็ขาออกก็จะเป็นฟิวนะครับ เป็นฟิว DC output นะครับ กันลัดวงจรนะครับ ประมาณนี้ครับฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น PFC นะครับ ไล่ตั้งแต่หัวเลยก็จะเป็น ชุดไฟย่อยนะครับ จากหม้อแปลง หม้อแปลงจะเป็นตัวจ่าย bias ของ ชุด PFC นะครับ จ่ายเลี้ยงเฉพาะชุด PFC อย่างเดียวล้วนๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น PFC 2 แกนนะครับ แรงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ แจ่มๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เข้ามาปุ๊บมีแกนกรองความถี่อะไรต่างๆ แล้วก็เข้ามา สู่ภาคของ fast diode นะครับ ผ่าน IGBT มาแล้วก็จะเป็น fast diode นะครับ fast diode ออกมาก็จะมาหาชุดไฟสูงนะครับ ชุดไฟสูงก็จะ boost ไฟขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนข้อได้เปรียบของ Switching PFC นะครับมันได้เปรียบ Switching ทั่วไปก็คือมันจะไม่วูบวาบตามไฟเข้านะครับแล้วแรงดันไฟเลี้ยงมันก็จะเสถียรกว่านะครับ แล้วมันก็จ่ายกำลังได้เยอะกว่านะครับจ่ายกำลังได้เยอะกว่า Switching ธรรมดาทั่วไปเพราะแรงดันมันไม่ตกนะครับ แรงดันมันนิ่งนะครับนิ่งกว่า แล้วก็ นิ่งกว่าหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงก็คือแรงดันมันจะ วูบวาบตามไฟเข้าเหมือนกันนะครับเพราะมันจะแปรผันตามไฟเข้าไฟออกนะครับ แต่ Switching PFC ก็คือ ต่อให้ไฟเข้าไฟตกไฟออกตกยังไงก็คือ ไฟในวงจรมันจะนิ่งนะครับ เพราะว่ามันจะรักษาแรงดันชุดไฟสูงไว้ไม่ให้มัน ผิดเพี้ยนนะครับมันจะมีวงจรเช็คคุมแรงดันของมันนะครับ ตัวนี้มันจะถ้าไฟตกนะครับไฟบ้านตกมันจะบูตไฟช่วยนะครับทำให้ไฟมันนิ่งนะครับ แล้วก็เสียงที่ได้ก็จะนิ่ง จะไม่บวมไม่เบลอนะครับจะไม่บวมไม่เบลอตามไฟนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจ่ายกำลังได้ 6,700 วัตต์นะครับ 6,700 วัตต์นะครับ ส่วน จากการใช้งานนะครับการใช้งานก็คือถ้าเป็นเอาไปทำแอมก็คือถ้าไป ใส่กับ class D นะครับ class D ก็ทำ2 channel ก็ขับ 18 ได้ข้างละ 4 ดอกนะครับตัวเดียวนะครับตัวเดียวลาก 18 ได้ 8 ดอกนะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับส่วนใครจะเล่นโหดก็แนะนำให้เล่นลง2ตัวนะครับเพราะตัวนี้ผมออกแบบมาเพื่อลง2ตัวได้นะครับลง2ตัวคู่กันนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายขวาก็เป็นภาคขยายไปนะครับ ตัวนี้รองรับการใช้งานได้โหดๆนะครับ แจ่มๆเลยนะครับส่วนราคานะครับราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับราคานะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบอยู่นะครับตัวนี้เพิ่งเสร็จจากเตาเลยร้อนๆเลยนะครับ เทสอะไรผ่านหมดแล้วนะครับจัดทุกความถี่ทุกอย่างให้ลงตัวหมดแล้วนะครับตัวนี้เป็น ที่พอใจที่สุดแล้วเท่าที่ผมทำได้นะครับผมก็คือพอใจกับตัวนี้แล้วนะครับ แจ่มๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงแท่นนะครับ เดี๋ยวลงแท่นให้ดูอีกทีนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหน ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคจัดไปครับจัดไป